สวัสดีครับ เมื่อสักครู่ได้เก็บดอกไม้ที่หน้าบ้านนะครับ นี่ดอกชวนชมนะครับ เอาไปไหว้พระกันนะครับ ก็มีดอกไม้อะไรก็ไหว้ได้หมดเลยนะครับ ก็มีโอ้โหนี่แม่ น่าจะได้มาจากที่ไหนก็ไม่รู้นะ หรือว่าซื้อมาก็ไม่รู้นะครับ นี่อะไรครับนี่ มะม่วงนะครับเนี่ยโอ้โห อ้วนมาก อุ้ยหอมมากเลยนะ ดมไม่ได้ดมไม่ได้เดี๋ยวเราจะเอาไป ไหว้พระนะครับไหว้พระก่อนนะครับ เป็นสิริมงคลนะครับ นี่มะม่วงใหญ่มาก ดูสิครับ เพิ่งเคยเห็นนะอ้วนขนาดนี้อ้วนกลมเลย <laughs> ไม่รู้พันธุ์อะไรนะครับ โอ้โห ดมแล้วก็หอมนะครับไปเดี๋ยวเรากันไปไหว้พระกันครับ มาถึงห้องพระเราก็ ลาดอกไม้เก่า ก็ของไหว้เก่า ออกก่อนนะครับ ตั้งนะโม3จบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เสสังมังคลังยาจามะเสสังมังคลังยาจามะเสสังมังคลังยาจามะสาธุ แล้วก็ เอาดอกไม้เก่านะครับ เปลี่ยนดอกไม้เนาะ เปลี่ยนดอกไม้เก่าของไหว้ เก่าเอาลงก็เอา ของไหว้ใหม่นะครับมาตั้ง ไม่รู้ว่าที่อื่นทำอย่างนี้กันหรือเปล่านะครับ อันนี้ ที่ผม ได้ทำนะครับ ก็จุดเทียนจุดธูปนะครับ มาไหว้พระกันก่อนนะครับ ก่อนจะไปทำงาน หรือว่าตอนเย็นนะครับ ก็ ถ้ามีเวลาก็มา สวดมนต์ไหว้พระนะครับ ไปดูใน อินเทอร์เน็ตนะครับ search คำว่าบทเรียบเรียง เรียบเรียงบทสวดมนต์ก็ได้นะครับ จะมีให้ทุกอย่างเลยนะครับ ลองเอาไป สวดกันดูนะ สวดมนต์เนาะ ก็ทำให้จิตใจเราสงบได้นะครับ มาไหว้พระ เบื้องต้นก่อนนะครับ ตั้งนะโมสามจบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกาวิทูอนุตตโลปุริสธรรมสารถีสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาลิปุริสายุคานิอาถาปุริสปุคลาเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตลังปุญญเขตังโลกัสสติ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
กราบ
สวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนามัสสามิ
กราบ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ
กราบ
สาธุ ไมหังมาตาปิตุนังวปาเทวันทามิสาทรัง ปัญญาวุธิกเรเตเตทิโนวาเทนามามิหัง Sabbe sattā สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น Averā hontu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย Anīghā hontu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย Sukhī attānaṃ pariharantu จงมีแต่ความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเทอญ สาธุ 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 ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆ ท่านนะครับ ขอกำลังใจนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดบวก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 นะครับ Subscribe นะครับ กดติดตามให้กำลังใจผมด้วยนะครับ วันนี้วันพระก็สิ่งไหนเป็นบุญก็ให้จงรีบทำกันนะครับ ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆ ท่านนะครับ สาธุ สาธุ สาธุครับ